สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ มาเจอกับพลอยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะตรีชฎาพรหมบุญค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของวังสวนผักกาดแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่วังสวนผักกาดนะคะ ช่วงที่แล้วนะคะพลอยก็ได้พาท่านผู้ชมชมส่วนของห้องนอน ห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นส่วนจัดแสดงส่วนแรกนะคะของวังสวนผักกาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาเข้าชมในส่วนบ้านหลังที่ 5 ต่อนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติ ก่อนนะคะ เพื่อที่ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมในตอนแรกนะคะ จะได้ทราบกันนะคะ วังสวนผักกาดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีอยุธยานะคะ เป็นวังของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุมพจน์พงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจนะคะ กับชายาหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรนะคะ ทั้งสองพระองค์เนี่ยได้ร่วมกันก่อสร้างพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดขึ้นมานะคะ แต่เดิมเนี่ยท่านก็จัดแสดงเป็นบ้านของท่านนะคะ แล้วก็จัดแสดงสิ่งของเก่าแก่มากมายท่านสะสมเอาไว้นะคะ เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้าชมเนี่ยมาประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะคะ ที่ชื่อว่าวังสวนผักกาดเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่แห่งนี้เป็นสวนผักกาดของชาวจีนมาก่อนนะคะและท่านก็ได้รื้อบ้านเรือนไทยของท่านเนี่ยมาสร้างไว้บนที่ดินแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตัดผักกาดออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพลอยพาท่านผู้ชมมาชมวัตถุโบราณของบ้านเชียงนะคะ บ้านเชียงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่ภาคอีสานของเรานี่เองนะคะ ซึ่งเมื่อปีคศ 1966 เนี่ยมิสเตอร์สตีเฟนยังเนี่ยซึ่งเป็นชาวอเมริกันนะคะ ได้ไปที่บ้านเชียง แล้วเผอิญเกิดอุบัติเหตุสะดุดขอนไม้หกล้ม แล้วหน้าขมำลงไปนะคะ พบเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ มากมายบนพื้นดินประกอบกับเวลานั้นเนี่ยฝนได้ตกลงมา ก็เลยชะล้างหน้าดินไปทำให้สตีเฟนยังเนี่ยเห็นพวกหัวหม้อหัวไหเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะ เขาเลยคิดว่าด้านล่างเนี่ยน่าจะมีอะไรฝังใต้ดินอยู่ ก็เลยขุดลงไปนะคะ เจอหลุมศพของชาวบ้านเชียงสมัยก่อนนะคะ ฝังอยู่มากมายเป็นอาณาบริเวณกว้างเลยนะคะ ก็เลยพบพวกของโบราณ เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะคะ ซึ่งเอามาตรวจสอบแล้วเนี่ยอายุเก่าประมาณ 5,600 ถึง 1,800 ปีก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ เนื่องด้วยท่านเจ้าของวังหม่อมราชวงศ์พันทิพย์นะคะ รู้จักกับสตีเฟนยังนะคะ สตีเฟนยังก็เลยนำเรื่องเนี่ยมาปรึกษากับหม่อมราชวงศ์พันทิพย์ว่าได้ไปพบวัตถุโบราณของบ้านเชียง ซึ่งน่าจะเก่าแก่มาก ก็เลย พาไปที่กรมศิลปากรนะคะก็เลยไปขุด เจาะเพิ่มเติม กรมศิลป์ก็เลยพบว่าบ้านเชียงเนี่ยเป็นวัตถุโบราณขึ้นมาเมื่อตอนยุคนั้นนี่เองนะคะ ก็เลยถือว่าสตีเฟนยังเนี่ยเป็นคนค้นพบบ้านเชียงคนแรกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพลอยเชื่อว่าอาจจะมีชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยเดินไปพบก่อนสตีเฟนยังก็ได้แต่ไม่ได้นำมาสำรวจ ศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็เลยไม่รู้ว่าที่บ้านเชียงแห่งนั้นเนี่ยมีวัตถุโบราณเก่าแก่มากมายซึ่งทรงคุณค่ามากของประเทศไทยเรานี่เองนะคะ ลักษณะหม้อบ้านเชียงเนี่ยจะสังเกตว่าจะเห็นที่เป็นสีแดงๆนะคะเนื่องจากว่าดินที่บ้านเชียงเนี่ยเป็นดินสีแดงแล้วเราก็สามารถเอาดินเนี่ยมาเขียนลายบนหม้อดินเผา นี่นะคะลายบนหม้อเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยจะมาจากสีดินแดงที่ภาคอีสานเราใช่ไหมคะแล้วจะเห็นว่าดินจะเป็นสีแดงเอามาเขียนลายบนเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจะได้ลายที่ติดทนยาวนานเป็น 3,000 ปีเนี่ยนะคะลายก็ยังไม่ลบเลือนเนื่องจากว่าสีในดินสีแดงเนี่ยจะมีธาตุเหล็กก็จะเกาะอยู่บนหม้อภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยได้ยาวนานนะคะ ส่วนสีดำๆนี่นะคะ อันนี้จะเก่ากว่าสีแดงนะคะสีดำเนี่ยจะอายุประมาณ 5,000 ปีนะคะซึ่งจะเป็นลายเนี่ยจะตกแต่งด้วยเชือกสังเกตว่าเป็นเส้นๆนะคะจะเอาเชือกเนี่ยทาบทาบทาบลงไปทำลายนะคะก็จะเป็นยุคที่เก่ากว่ายุคที่ทำเครื่องปั้นดินเผาสีแดงนี่นะคะ ส่วนเครื่องประดับในตู้นี้นะคะจะสังเกตสีเขียวๆนี่คือสำริดนะคะ สำริดเนี่ยก็จะเป็นทองแดงกับดีบุกผสมกันใช่ไหมคะและเห็นที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยเนื่องจากว่าฝังใต้ดินมาประมาณ 2,000-3,000 ปีแล้วมันก็เลยทำปฏิกิริยากับผิวดินทำให้กลายเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นกำไลข้อมือนะคะถ้าเห็นเป็นเล็กๆนี่คือกำไลข้อมือเด็กนะคะ กำไลข้อมือผู้ใหญ่ ถ้าอันใหญ่มากๆอย่างด้านล่างนี่จะเป็นกำไลคอนะคะ สังเกตว่าด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะจะมีกระดูกมนุษย์คนตายอยู่ด้านในด้วยก็คือชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเวลาเสียชีวิตเนี่ยก็จะใส่กำไลลงไปแล้วก็ฝังไปใต้ดินนะคะเวลาเจอขึ้นมาเนี่ยก็เลยเอามาทั้งท่อนแขนเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนี่เป็นลูกกลิ้งนะคะลูกกลิ้งดินเผา ลูกกลิ้งดินเหนียวนะคะเอาไว้พิมพ์ลายบนหม้อเนี่ยค่ะลายบนหม้อเนี่ยจะใช้ทั้งนิ้วมือเขียนแล้วก็ลูกกลิ้งเขียนด้วยนะคะก็จะพิมพ์ลายสวยงามแบบนี้ ตู้ด้านนี้จะเป็นสร้อยคอค่ะเมื่อกี้เราดูกำไลแล้วมาดูสร้อยคอสร้อยคอนี่จะเป็นลูกปัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆสวยงามมากเลยค่ะสมัยก่อน ราวๆ 3,000 ปีนี่ทำลูกปัดได้ขนาดนี้แบบว่าสวยงามมาก สีฟ้าฟ้านี่จะเป็นแก้วนะคะฟ้ากับเขียวเนี่ยจะเป็นแก้วท่านผู้ชมสังเกตว่ายังมีขี้ดินติดอยู่เลยค่ะนี่เจอจากใต้ดินหลุมศพ ของชาวบ้านเชียงสมัยก่อน นะคะ ส่วนสีอื่นเนี่ยจะเป็นหินหมดเลยจะมีแค่ฟ้ากับเขียวแบบนี้ค่ะจะเป็นแก้วเขารู้วิธีการหล่อแก้วได้ยังไงคือเวลาทำบล็อกเผาหม้อดินเผาใช่ไหมคะก็จะเอาทรายเนี่ยมาก่อเป็นบล็อกดินเผา เวลาทรายเนี่ยโดนความร้อนตอนที่เผาหม้อเนี่ยมันจะกลายเป็นแก้วเขาก็เลยรู้ว่าทำแก้วได้ยังไงก็เลยเอามาทำเป็นลูกปัดแก้วกำไลข้อมือแก้วสีฟ้าเนี่ยค่ะ ใส่เป็นเครื่องประดับสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากห้องกันนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าจะก้าวลำบากซะหน่อยนะคะเพราะว่าธรณีประตูบ้านหลังนี้จะสูงมากนะคะธรณีประตูที่สูงนี่นะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันว่า จะมี สิ่งปกปักคุ้มครองนะคะซึ่งเป็นภูตผีวิญญาณเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะก็จะให้ก้าวไปไม่ให้เหยียบนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพลอยเชื่อว่าเป็นอุบายของพ่อแม่สมัยก่อนเนี่ยนะคะซึ่งไม่ต้องการให้เด็กเนี่ยขึ้นไปกระโดดโลดเต้นเล่นบนธรณีประตูนะคะเพราะว่าเด็กเล็กๆเนี่ยก็ชอบก้าวขึ้นไปแล้วก็กระโดดเล่นกันลงมานะคะเหมือนกระโดดสไลเดอร์หรือว่ากระโดด jumping อะไรกันอย่างนี้นะคะก็ทำให้หัวแตกต้องพาไปเย็บ ก็สมัยก่อนเนี่ยรถลาก็ไม่มีพาไปหาหมอก็ลำบาก พ่อแม่ก็เลยออกอุบายว่าตรงเนี้ยมีผีร้ายอยู่นะหรือว่าเป็นผีที่ปกปักรักษาบ้านอยู่จะห้ามเหยียบนะคะอะไรอย่างนี้แล้วเด็กเนี่ยจะกลัวผีมาก ก็เลยจะเชื่อคำสั่งสอนของพ่อแม่เพราะถ้าพ่อแม่บอกตรงๆว่าห้ามเหยียบเนี่ยจะไม่ฟังกันเลยนะคะก็จะเป็นกลอุบายที่ผู้ใหญ่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสอนมาเรื่อยๆเราก็จะจำกันมาว่าจะมีสิ่งปกปักรักษาตรงประตูใช่ไหมคะไม่ให้เหยียบไม่ให้ข้ามไปและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีพี่เลี้ยงเด็กเวลาแม่จะออกนอกบ้านใช่ไหมคะแล้วแม่ที่มีลูกอ่อนเนี่ยลูกที่ยังเดินไม่ได้ยังคลานอยู่เนี่ย ก็จะทำประตูสูงขึ้นมาเพื่อให้เด็กอยู่ด้านในเวลาออกไปทำนาไปเกี่ยวข้าวหรือไปซื้อของเนี่ยเด็กก็จะอยู่ด้านในไม่คลานตกบ้านเพราะว่าบ้านไทยของเราเนี่ยจะเป็นบ้านไทยที่ยกสูงใช่ไหมคะอยู่บนเสาไม้เพื่อป้องกันที่น้ำเนี่ยจะได้ไม่ท่วมเข้ามาในบ้านเพราะสมัยก่อนพื้นที่ของเราเนี่ยบางที่เนี่ยจะเป็นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมคะบ้านเนี่ยถ้าเกิดสร้างเอาไว้บนเสาสูงๆเนี่ยก็จะปลอดภัยจากน้ำท่วมนะคะแล้วด้านล่างเนี่ยที่เป็นใต้ถุนเปิดโล่งเนี่ยเราก็จะเอาไว้ทำเป็นห้องครัวด้วยหรือบางบ้านเนี่ยก็จะเลี้ยงสัตว์เพราะว่าบ้านไม้ของเราเนี่ยจะไม่เหมาะที่จะมาทำครัวภายในใช่ไหมคะเหมือนบ้านยุโรปเหมือนบ้านฝรั่งเพราะว่าจะทำให้ไฟเนี่ยไหม้ไม้ได้ง่ายก็จะเป็นอันตรายนะคะบางบ้านที่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอะไรเงี้ยก็จะผูกวัวผูกควายไว้ตามเสาบ้านอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนี้เรากำลังอยู่ที่บ้านเรือนไทยหลังที่ 6 นะคะ ด้านหน้านี่คือพ่อแก่นะคะ พ่อแก่ท่านผู้ชมก็อาจจะรู้บ้างแล้วว่าท่านเป็นครูดนตรีและครูนาฏศิลป์ไทยนะคะ ทุกปีเนี่ยก็จะมีการไหว้ครูนะคะไหว้พ่อแก่ก็จะมีเครื่องเส้นต่างๆนะคะมีการบูชาท่านนะคะ ถ้าเห็นพ่อแก่แล้วด้านในแน่นอนต้องเป็นหัวโขน นะคะหัวโขน เชิญท่านผู้ชมเข้ามาดูหัวโขนค่ะหัวโขน อันนี้นี่จะทำเหมือนที่ใช้แสดงจริงเลยนะคะในโรงละครแต่ว่ายังไม่เคยใช้จริงมาก่อนอันนี้สั่งทำมานะคะเพื่อเอามาจัดแสดง บอกถึงวัฒนธรรมไทยของเรานะคะซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็รับมาจากอินเดียเป็นของฮินดูนะคะเรื่องรามเกียรติ์นะคะหัวโขนเนี่ยก็จะมีหัวลิงเนี่ยนะคะลิง หนุมานสีขาวนะคะแล้วก็ยักษ์ก็จะมี ทศกัณฐ์แน่นอนทศกัณฐ์ พิเภกกุมภกันนะคะเป็นตัวละครเอกในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าจะมีสองหน้าหน้าเขียวกับหน้าทองนะคะเป็นที่มาของโกรธจนหน้าเขียวกับณหน้าทองเอาไว้เกี้ยวผู้หญิงนะคะเวลาทศกัณฐ์เห็นผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้าสีเขียวเป็นหน้าสีทองนะคะผู้หญิงก็จะรักก็จะชอบเห็นว่าจะหล่ออะไรอย่างนี้นะคะก็จะเปลี่ยนหน้า ทศกัณฐ์ก็จะมี10หน้านะคะสังเกตดูจากกระจกจะมี10หน้าครบนะคะหน้าด้านหน้า1หน้าแล้วก็ท้ายทอยอีก3นะคะและด้านบนอีก4แล้วก็อีก2บนยอดนะคะหน้าทศกัณฐ์เนี่ยด้านบนยอดสุดเนี่ยจะไม่มีเขี้ยวจะไม่ได้เป็นยักษ์จะเป็นเทพเพราะว่ายังไงทศกัณฐ์เนี่ยดั้งเดิมก็คือเทพมาก่อนนะคะจะเป็นยักษ์ที่ล้างเท้าให้เทวดาบนสวรรค์ใช่ไหมคะก็ยังต้องคงหน้าเทพไว้อยู่ นะคะ ส่วนตู้นี้นะคะก็จะเป็นพระลักษณ์หน้าทองพระรามหน้าสีเขียวนะคะแล้วก็ ชฎาของนางสีดานะคะ หัวโขนเนี่ยจะทำจากกระดาษผสมดินเหนียวนะคะตอนแรกเนี่ยเขาก็จะหล่อโมเดลขึ้นมาก่อนนะคะจะเป็นปูนปั้นเป็นโมเดลขึ้นมาแล้วก็เอากระดาษแข็งเนี่ย ทำให้เปียกแล้วก็อัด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 กันรอบโมเดลเนี่ยนะคะตามหน้าต่างๆที่ต้องการจะปั้นออกมาแล้วพอแข็งเสร็จก็จะเอาออกมาแล้วก็เอามาระบายสีต่างๆตามลักษณะของตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ น้ำหนักของหัวโขนเนี่ยก็จะประมาณ2กิโลแต่ละหัวนะคะ ด้านนี้จะเป็นหุ่นละครนะคะหุ่นละครเนี่ยทำจากโจหลุยเธียเตอร์นะคะสั่งทำมา ที่คุณสาครยังเขียวสดทำให้นะคะก็เป็นหุ่นละครเรื่องรามเกียรติ์ทั้งหมดก็จะมีทศกัณฐ์กับหนุมานกำลังต่อสู้กันนะคะ